ตกขาว ปัสสาวะเล็ด กับอาการน้ำเดินต่างกันยังไง วันนี้ไปฟังกันค่ะ คลิปนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คุณแม่กด save ไว้ได้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตกขาวกับปัสสาวะเนี่ยจะไม่ไหลออกมาพรวดทีเดียว อาจจะออกทีละนิดทีละหน่อย แต่น้ำเดินนะคะ เขาจะไหลพรวดออกมา แล้วก็เปียกกางเกงชั้นในเลย หรืออาจจะค่อยๆออกมาก็ได้ แต่ไหลออกมาทีละนิดทีละนิดไม่หยุดค่ะ จะค่อยๆไหลออกมาจนเปียก ส่วนปัสสาวะหรือตกขาวนะคะ เขาก็จะไหลแบบกระปิดกระปอยทีละนิดหายไป ไม่ได้ถึงขั้นเปียกจนรู้สึกได้หรือเปียกชื้นเปียกชุ่มเปียกกางเกงชั้นในแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่ถ้ามีน้ำเดินออกช่องคลอดเนี่ยจะมีลักษณะน้ำใสๆออกช่องคลอด อาจจะออกแบบพรวดทีเดียวแบบเปียกชุ่มแบบนี้เลยชัดเจน หรืออาจจะค่อยๆออกทีละนิดทีละนิด แต่ไม่หายไปเขาจะออกแบบนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นต้องใส่ผ้าอนามัยชุ่มผ้าอนามัยแบบนี้ค่ะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ น้ำเดินเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาสีใสนะคะ เพราะน้ำเดินเนี่ยก็จะมีลักษณะน้ำใส หรือสีเขียวสีเหลืองได้ค่ะ แล้วแต่อาการของทารกในครรภ์ค่ะ ซึ่งถ้าน้ำคร่ำที่ออกมานะคะ เป็นลักษณะสีใสๆแบบนี้ปกติค่ะ แต่ถ้าเป็นลักษณะสีเขียว หรือสีเหลืองปนเขียว แบบนี้เกิดจากทารกถ่ายขี้เทาค่ะ อันตรายนะคะคุณแม่ เพราะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทารกในครรภ์เกิดภาวะเครียด เพราะฉะนั้นต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็เอาสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะคุณแม่ ยังไงวันนี้เอาสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบฝากกด save คลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Pregnant Story ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ